ช่วงค้นคนดี สนับสนุนโดยเงินฝาก Youth Savings จากธนาคารออมสินโทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
ยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงเราไม่ต้องใช้ เราก็อยู่กับธรรมชาติแล้วมันก็จัดการกันเองครบห้าเรื่องเนี่ยโหชีวิตมีความสุข
ความผิดพลาดจากวิถีเกษตรแบบเดิมๆทำให้ลุงเลี่ยมบุตรจันทาแห่งบ้านนาอีสานจังหวัดฉะเชิงเทราหันมายึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำรงชีพจนวันนี้สามารถพลิกชีวิตสร้างองค์ความรู้มากมายแบบยั่งยืนกลายเป็นปราชญ์ชาวบ้านที่พร้อมจะถ่ายทอดองค์ความรู้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเพื่อหวังให้ทุกคนสามารถพึ่งพาตนเองได้ค่ะ
เห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันทำให้ ครอบครัว ปลดหนี้สินได้ สังคมครอบครัวก็ดีขึ้นสิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้เรา มีความสุข ก็เลยอยากจะถ่ายทอดสิ่งดีๆให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่เราด้วยความตั้งใจอยากจะให้เขาได้เหมือนอยากให้เขาได้ปลดทุกข์เหมือนที่เราเคยเป็นนะครับ
การบริหารจัดการแบบยั่งยืนของลุงเลี่ยมบุตรจันทาทำให้หลายๆคนหันหลังให้กับการเป็นมนุษย์เงินเดือนเลือกใช้ชีวิตแบบพอเพียงโดยมีลุงเลี่ยมเป็นต้นแบบเพราะเชื่อว่าการทำเกษตรแบบพึ่งตนเองสามารถมีกินมีใช้ได้อย่างสมดุลและมีความสุขค่ะ
เดิมพี่เป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วก็เลือกที่จะลาออกมาแล้วก็มามาเลือกทางนี้เพราะมีความรู้สึกว่าแนวนี้แหละมันให้ความสุขเพราะว่าพอเรามาอยู่กับพ่อเลี่ยมมาอยู่กับครอบครัวนี้เราสัมผัสได้เลยว่าอันนี้แหละมันคือความสุขที่เราอยากได้
เมื่อเมื่อก่อนเราเคยเคยรับแล้วก็ได้มีความสุขแต่พอเรามาทำเรื่องให้เนี่ย มันความความสุขต่างกันเลยนะโดยสิ้นเชิงไม่เชื่อลองลองดูนะครับว่าการได้ให้เนี่ยอาจจะมีความสุขมากกว่าการรับก็ได้
ลุงเลี่ยมบุตรจันทาปราชญ์เดินดินแห่งบ้านนาอีสานเป็นอีกหนึ่งคนดีของสังคมไทยที่ทางรายการขอชื่นชมและขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ